คดีพลิกครับเกิดกระแสตีกลับไปที่โบเบญจวรรณหลังชาวเน็ตแชร์คลิปกรณีที่โบไม่ใช้ตะเกียบร่วมกันกับก๊อตลั่นเข้าใจเหตุผลที่เลิกแล้ว หลังจากที่โบเบญจวรรณออกมายอมรับว่าได้เลิกรากับก๊อตจิรายุไปแล้ว เป็นการเลิกกันแบบไม่ทันตั้งตัว และเธอก็ได้ร้องไห้กลางรายการแฉด้วย งานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจเธอเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ พร้อมกับได้ตำหนิฝ่ายชายโดยมองว่าเขาไม่มีความชัดเจน เรียกว่าคอมเมนต์นี่ถล่มก๊อตจิรายุอย่างหนักเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะออกมาอธิบายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ผ่านทางข้อความแชทที่ผู้จัดการส่วนตัวได้โพสต์ไปแล้วก็ตาม แต่ล่าสุดเกิดคดีพลิกครับกระแสตีกลับไปที่โบเบญจวรรณหลังจากที่ชาวเน็ตได้มีการแชร์คลิปซึ่งเป็นคลิปเก่าครับ คลิปที่ทางโบก๊อตเนี่ยเขากำลังจะทานซาลาเปากันนะครับ โดยก๊อตได้แบ่งซาลาเปาออกมาเป็น 2 ส่วน ครึ่งหนึ่งเขากินไปแล้วส่วนอีกครึ่งหนึ่งกำลังจะให้โบกินนะครับ แต่ว่าเขาได้ใช้ตะเกียบที่ใช้แล้วมาคีบให้กับทางโบ แต่ว่าโบได้พูดแบบนี้กับเขาไปชมคลิปกันครับ
คนละครึ่งเนี่ย
อ่ะฮะ <laughs> แม่ come on
Sorry baby. Oh my god.
อ่ะไม่ต้องกินละ
มันร้อนน่ะแล้วใครจะไปกินได้อย่างเงี้ย ไม่ร้อนอย่างที่คิดเบบ
อืม
อยู่รอลูกใหม่กันนะ
ทำไมมันอร่อยเหรอ หรือไม่หาพาฟวะ
นี่ไม่ half อันนี้เยอะกว่าชิ้นที่ไอกินไป มันอยู่เอาวันนี้ปะ
เอา โห you ทุเรศ you เอาตะเกียบที่ you กินแล้วเราก็ไม่เอาละ I don't like you ทุเรศมาก
และจากคลิปนี้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆเลยทีเดียวครับบางคนบอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วเข้าใจก๊อตเลยบางคนบอกว่าเป็นแฟนกันมาหลายปีตะเกียบอันเดียวใช้ด้วยกันไม่ได้เข้าใจเลยค่ะบางคนบอกว่าคำพูดเล็กๆทำให้น้อยใจพูดบ่อยๆก็เป็นสาเหตุทำให้เลิกกันได้บางคนบอกว่าสังเกตตั้งแต่ออกรายการของคุณวิทยวัฒน์แล้วฝ่ายหญิงใช้คำพูดแรงๆโกรธง่ายงอนง่ายบางคนบอกว่าคงสะสมมาเรื่อยๆเพราะรักจึงยอมพออะไรที่มันสะสมมากเกินไปมันก็เลยถึงจุดอิ่มตัวบางคนบอกว่าประเด็นอยู่ที่คำพูดไม่ใช่ตะเกียบบางคนบอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่เข้าใจตอนนี้ถึงบางอ้อเลยบางคนบอกว่าเข้าใจคำว่าใกล้กันจนดูแคลนก็เห็นคลิปนี้แหละในขณะที่บางคนบอกว่าอย่าตัดสินกันเพียงแค่นี้แล้วคุณล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างหรือคุณกับแฟนเคยใช้ของร่วมกันบ้างหรือเปล่าเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันครับ